สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาแชร์ Skincare นะคะสำหรับคนที่ผิวตัวแห้งหน้ามันเป็นสิวนะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่เน้นเลยว่าขวัญขาดไม่ได้เลยนะคะชีวิตนี้ขาดไม่ได้อีกแล้วนะคะซื้อซ้ำนะคะถ้าขาดเธอคือขาดใจแน่นอนนะคะเนื่องจากขวัญนะคะเป็น blogger ใช่ปะคือทำ review ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยจะได้ลอง Skincare makeup เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแต่ก็จะมี Skincare นะคะที่แบบไม่กี่แบรนด์เลยที่ขวัญจะซื้อใช้ซ้ำๆมีอยู่ตลอดหลายปีแล้วนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะถึงแม้ว่าจะไปลองใช้ตัวใหม่นะคะขวัญก็จะกลับมาตายรังใช้แบบเดิมตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า list 9อย่างของขวัญนะคะมีอะไรบ้างนะคะซึ่งทุกคนอาจจะเห็นแบบแวบๆอยู่ข้างหลังแล้วนะคะตัวแรกเลยนะคะเจลล้างหน้านะคะ Cerave Foaming Cleanser ขวัญอาจจะบอกว่าใช้มาหลายขวดมากๆเพราะว่าอ่อนโยนนะคะถูกใจผิวแพ้ง่ายแน่นอนและคือคนที่ระคายเคืองง่ายก็สามารถใช้ได้นะคนเป็นสิวง่ายแบบขวัญก็ใช้ได้เหมือนกันคือขวัญใช้มาหลายขวดอะขวดใหญ่นี่คือต้องตุนตลอดเลยถ้าเกิดเปิดกลุ่มให้ทุกคนดูทุกคนจะเห็นว่าแบบมีแต่แบบขวดใหญ่ขวดใหญ่นะเพราะบางทีมันขาดตลาดแล้วขวัญก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะฟองเยอะกำลังดีเลยสารทำความสะอาดเนี่ยอ่อนโยนนะคะแถมมีตัวที่ยังช่วยบำรุงนะคะเสริมชั้นผิวได้ด้วยนะคะเนื่องจากเขามีนวัตกรรม MVE นะคะแล้วก็เซรามายของเขาเนี่ยพอล้างหน้าแล้วเนี่ยหน้าเราอ่ะก็จะไม่แห้งตึงนะคะขวัญชอบมากแล้วบางครั้งอ่ะก็คือเอามาอาบน้ำด้วยเวลาที่แบบเป็นสิวที่หลังหรือที่หน้าอกอะไรเงี้ยเวลาผื่นขึ้นที่ตัวหรือยังแฟนขวัญอ่ะที่ชอบเป็นผื่นที่ตัวนะคะนางก็จะชอบมากเพราะว่าอาบแล้วเนี่ยไม่แสบไม่คันผิวตอนอาบเลยนะคะมันอ่อนโยนมากๆแล้วแบบมันได้ feel สะอาดเพราะฉะนั้นก็เลยแบบมีติดบ้านตลอดเลยค่ะสำหรับเจ้า Cerave Foaming Cleanser ตัวนี้นะคะต่อไปนะคะถ้าพูดถึง Shower Cream นะคะขวัญชอบนะคะไทย Shower Cream มากๆเลยขาดไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าของเขาหอมมากทุกคนเขาจะใช้เหมือนแบบสารสกัดจากธรรมชาติเยอะเลยนะคะและจะเป็นกลิ่น oil เนี่ยที่แบบได้มาจากธรรมชาติเหมือนกันตัวนี้จะเป็นครีมอาบน้ำที่อาบแล้วฟินมากเพราะว่ามันจะได้ feel ที่สะอาดมากๆเลยอะค่ะใครที่ชอบผิวแบบเหมือนแบบเอียดๆอะจะชอบมากๆนะคะเพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วอะมันอาบได้สะอาดขนาดนั้นเลยแต่พอเราเช็ดตัวเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยผิวมันไม่ได้แห้งตึงอะมันเหมือนแบบมีสารบำรุงอยู่ในนี้นะคะคือเขามี oil หลายชนิดในนี้นะคะโดยเฉพาะที่เป็น oil สกัดจากข้าวมันก็จะมีพวกกลุ่มโอเมก้ามีแบบพวกที่เป็นต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะขวัญอะชอบเอามาล้างบริเวณคอหรือหูอะไรพวกนี้เพราะหูเราจะมันๆใช่ปะอันนี้คือเอาอยู่มากล้างเอาคราบมันออกได้แบบหมดจดเลยนะคะแถมกลิ่นหอมมากหอมแบบถูกใจขวัญมากเลยแล้วคือเขาไม่ได้ใช้น้ำหอมอะมันเป็นกลิ่นหอมจากสารสกัดจากธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นขวัญก็เลยจะชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะของนาไทยค่ะตัวต่อไปนะคะเป็นที่ทาเต่านะคะของ Kiehl's นะคะ Deodorant นะคะตัวเนี้ยโคตรปังทุกคนจะบอกว่ามันกลบกลิ่นตัวขวัญดีมากๆนะคะแถมไม่มีน้ำหอมด้วยมันช่วยลดเหงื่อได้นะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะเนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีมนะคะปาดแล้วก็ทาแบบนี้นะคะไม่เหนียวผิวนะแล้วก็ไม่ได้ทำให้เสื้อขวัญเหลืองด้วยราคาเขาจะสูงนิดนึงแต่จะบอกเลยว่าใช้ได้นานมากหลอดเนี้ยขวัญใช้มาเป็นปีแล้วยังไม่หมดเลยนะคะและที่สำคัญเอามาทาบริเวณที่เหงื่อออกเยอะๆได้นะเช่นเท้าอะไรเงี้ยขวัญเคยแบบไปต่างประเทศใช่ปะแล้วมันต้องใส่ผ้าใบแบบทั้งวันน่ะ ทาปุ๊บอะกลับมาถึงห้องอะไม่มีกลิ่นเท้าเลยทุกคน Amazing มากหลังจากนั้นก็คือขวัญใช้มาตลอดเลยนะคะตัวนี้ใช้มาหลายปีแล้วแล้วก็หมดแล้วก็ซื้อใหม่ตลอดขวัญยังหาตัวไหนที่แบบมาแทนตัวนี้ไม่ได้เลยนะคะใครมีเด็ดๆก็มาแนะนำขวัญได้นะคะต่อไปนะคะ CeraVe โลชั่นนะคะตัวนี้ขวัญ love สุดๆขาดไม่ได้เลยของจริงนะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยขวัญเป็นคนขี้รำคาญความเหนอะหนะผิวมากๆแล้วขวัญเป็นคนผิวตัวแห้งบางครั้งก็จะเป็นผื่นคันนะคะแฟนก็จะเป็นเหมือนกันเลยตัวโลชั่นจาก CeraVe ตัวนี้มันจะตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้แก้แค่แบบครั้งคราวอ่ะคือมันช่วยเสริมปราการผิวของเราเนี่ยให้แข็งแรงชุ่มชื้นเลยนะคะโดยสูตรของเขานะคะก็จะมี ceramide ทั้งหมด3ชนิดเลยทำงานควบคู่กับ fatty acid นะคะแล้วก็คอเลสเตอรอลนะคะช่วยเสริมชั้นผิวนะคะแล้วก็ยังมีเทคโนโลยี MVE ที่ช่วยทำให้สารออกฤทธิ์เนี่ยมันไปช่วยเสริมชั้นผิวซึมลงสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะไปทำหน้าที่เสริมความแข็งแรงนะคะลดการสูญเสียน้ำของผิวนะคะที่ขวัญพูดว่าลดการสูญเสียน้ำเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาที่อากาศแห้งอะค่ะหรือเวลาที่เรานอนอยู่ในห้องแอร์มันจะทำให้ผิวเราอะมันสูญเสียน้ำคือจริงๆผิวเราอะจะสูญเสียน้ำตลอดโดยเฉพาะคนที่ผิวไม่แข็งแรงปราการผิวไม่แข็งแรงเงี้ยน้ำก็จะระเหยออกได้ง่ายนะคะตัวนี้มันก็จะช่วยเหมือนล็อกความชุ่มชื้นเอาไว้ได้โดยที่มันไม่เหนียวเนินหนะขวัญก็เลยใช้มาตลอดเลยแล้วขวัญชอบตรงที่ว่าขวัญอะเป็นคนทาครีมที่ตัวเร็วคือหมายถึงว่าอาบน้ำเสร็จอะขวัญจะทาครีมที่ตัวก่อนแปลกปะคืออาจจะลง Skincare ขั้นตอนแรกลงไปก่อนเพื่อไม่ให้หน้าแห้งอะนะคะแต่ว่าขวัญอะก็จะรู้สึกว่าขวัญอะเป็นคนขี้รำคาญการเกลี่ยเนื้อครีมถ้าเราทิ้งผิวแห้งๆไว้นานๆอะมันจะเกลี่ยครีมยากขวัญก็เลยจะใช้ตัวเนี้ยก่อนทาหน้าต่อพอเราทาตัวเสร็จแล้วขวัญก็จะไม่ต้องกังวลอะว่าแบบเฮ้ยมันจะมีสารอะไรตกค้างโดยที่เราต้องล้างมือก่อนหรือเปล่าตัวนี้คือจริงๆแล้วมันสามารถทาหน้าได้ด้วยนะคะคือแบบมันคุ้มมากแต่จริงๆอะขวัญจะมีตัวทาหน้าอีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพูดเป็นตัวต่อไปค่ะตัวที่ 5 นะคะ CeraVe Facial Moisturizing Lotion PM ตัวนี้จะเป็นสูตร PM นะคะทุกคนตัวนี้จะไม่ได้มีกันแดดเนาะตัวนี้เป็นตัวที่ขวัญมีติดบ้านตลอดเลยนะคะแล้วก็ใช้หมดไปประมาณ 2-3 หลอดได้แล้วเนาะคือเวลาที่ผิวหน้าขวัญลอกแห้งอะเวลาที่ใช้พวกผลัดเซลล์ผิวเยอะเกินไปอะไรเงี้ยตัว CeraVe ตัวนี้ PM อะจะเหมาะมากๆเลยเพราะว่าเนื้อเขาเบาทาง่ายผิวมันก็สามารถทาได้นะผิวเป็นสิวก็สามารถทาได้นะคะตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นที่กำลังดีเวลาที่เราแพ้อะไรมานึกไม่ออกว่าจะทาอะไรอะตัวนี้จะเป็นตัวที่ขวัญนึกถึงตลอดเพราะว่าขวัญรู้ว่าไม่แพ้แน่นอนและที่สำคัญอ่ะมันช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นมันกู้ผิวที่แบบแพ้ๆและระคายเคืองกลับมาได้นะคะเรียกได้ว่าเป็นครีมสามัญประจำบ้านของขวัญเลยนะคะอยู่ได้ในทุกๆรูทีนของการบำรุงผิวของทุกคนเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวนะคะก็ถือว่าแบบควรมีเหมือนกันเนื่องจากว่าถ้าเกิดผิวเราแข็งแรงค่ะมันจะเอื้อต่อการแบบทำให้ผิวอะหายเร็วขึ้นนะทุกๆอย่างที่เราเป็นปัญหาผิวมันก็จะแบบดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะตัวที่ 6 แล้วนะคะ ตัวนี้ทุกคนน่าจะแบบคุ้นเคยกันดีนะคะ The Laboratorian Acnes นะคะ ด้วยความที่ขวัญเป็นสิวบ่อยมาก ก็เลยต้องหาตัวช่วยที่เหมือนเป็นตัวที่ช่วยผิวได้หลากหลายในขวดเดียวนะคะ ตัวเนี้ยช่วยลดสิว ช่วยเติมน้ำให้ผิว เสริมชั้นผิว ลดรอยสิว ลดอักเสบ ก็คืออยู่ในขวดนี้หมดเลยนะคะ เนื้อเซรั่มเขาจะเป็นเจลทาง่ายมาก คือทาได้ทุกสภาพผิวแน่นอน โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวอะก็คือทาได้แน่นอนนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเจลอะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะอุดตันมันก็จะเรียกได้ว่าแทบจะศูนย์นะ มันจะน้อยมากๆ มันคือเจลมันจะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเป็นสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะ เพราะฉะนั้นคนเป็นสิวอะแนะนำมากๆ มันจะช่วยแบบลดการสูญเสียน้ำนะคะ ช่วยแบบเติมน้ำให้ผิว คือมันครบอะสำหรับ1ขวดอะเวลาขวัญเป็นสิวแล้วแบบอยากจะใช้อะไรเพื่อ maintain อะไรเงี้ยขวัญก็จะใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน ใครที่สิวหายแล้วก็ใช้เพื่อแบบ maintain ไปได้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้ตลอด ไม่ได้มีสารอะไรแบบน่ากลัวในนี้เลยนะคะ ใช้ได้แน่นอนค่ะ มาแถมตัวรักษาสิวอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่ 7 นะคะ ที่ขวัญต้องมีติดบ้านไว้ตลอด หมดแล้วก็ต้องเติมนะคะ นั่นก็คือ Phi BHA นั่นเองค่ะ ทุกคนหลายๆคนอาจจะแบบเบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่ขวัญรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่แบบเหมาะกับขวัญอะคือขวัญมาปกติอะขวัญไม่ค่อยเป็นสิวอุดตันแบบมีหัวให้เห็นชัดๆเนาะ คือทุกคนเวลาที่เห็นหน้าขวัญก็จะบอกมีแค่สิวอักเสบ แล้วก็นอกนั้นก็คือผิวดูเรียบ แต่จริงๆแล้วอะขวัญน่าจะเป็นคนที่เหมือนมีอุดตันที่มองไม่เห็นนะทุกคนใต้ผิว คนหน้ามันอะ BHA ก็เลยจะตอบโจทย์มาก เพราะมันจะไปช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ช่วยทำให้เหมือน dead cell ที่ตายกองอยู่บนผิวออกจากผิวไป แล้วก็ช่วยทำความสะอาดเหมือนรูขุมขนของเรา BHA อะค่ะ มันสามารถละลายได้ดีในน้ำมัน มันก็จะทะลุทะลวงลงไปในรูขุมขนของเรานะคะ แล้วก็จัดการเหมือนช่วยฆ่าเชื้อได้ ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันที่จะ turn ไปเป็นสิวอักเสบในอนาคต เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เลยจะเหมาะมาก ใครที่แต่งหน้าแล้วก็กังวลเรื่องแบบเอ้ยหน้าเราจะอุดตันอะไรเงี้ย แนะนำว่าให้มี BHA อย่างเงี้ยมีไว้ใน routine ไปเลยนะคะ มันก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิว ขจัดเอาสิ่งสกปรกออกจากหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือขวัญใช้แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยดันสิว หลายๆคนอาจจะกังวลในเรื่องการที่มันมีผลัดผิวแล้วเนี่ยมันจะดันสิวใช่ปะตัวนี้ถามว่าดันไหมที่ขวัญใช้มาหลายปีอะมีบ้างที่มันดันเป็นบางจังหวะขวัญก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะเป็นช่วงไหนที่มันดันสิวนะคะ แต่ว่าเรียกได้ว่าสมมติใช้10 ครั้งอะดันสิวแค่แบบ 1-2 ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีติดบ้านไว้เลย เป็นตัวที่ safe เลยเนื่องจากว่ามันมีตัวที่ช่วยลดการระคายเคืองด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เลยแบบเด็ดมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะตัวที่ 8 นะคะ เป็นตัวที่ขวัญมีติดบ้านแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นขวัญใช้นะคะ แต่ว่ามีติดบ้านตลอดเลยนะคะ ขวัญเป็นคนชอบเป็นสิวใช่ปะแล้วจะชอบเป็นรอยสิวตามมาโดยเฉพาะรอยแดง ขวัญจะมี Purina Dragon's Blood ตัวนี้นะคะ ติดบ้านตลอดนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากเขาจะช่วยลดรอยดำจากสิวนะคะ มันช่วยเหมือนลดความแดงของสิวได้ด้วย ปกติแล้วว่ายาแต้มรอยสิวทั่วไปอ่ะมันจะช่วยเรื่องรอยดำใช่ปะแต่ตัวนี้ขวัญรู้สึกว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องรอยแดงได้ด้วย เนื่องจากว่ารอยแดงมันรักษายากมาก ถ้าเราไม่ได้ไปเลเซอร์ที่คลินิกอะไรเงี้ย มันก็จะแบบหายากอะขวัญก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างโอเคในการจัดการรอยแดง ขวัญก็เลยแบบมีติดบ้านไว้อุ่นใจนะคะ ตัวที่9นะคะตัวสุดท้ายแล้วนะคะ Mizumi Sulfur Mask นะคะจะบอกว่าตัวเนี้ยหาซื้อง่ายนะคะแล้วก็ขวัญชอบจุดเด่นของเขาเลยนะคะที่เขาอะใส่ซัลเฟอร์มานะคะมันเหมือนเป็นโคลนพอกสิวอะทุกคนแล้วมันก็จะมีซัลเฟอร์ 3% นะคะคือขวัญอะเป็นคนเป็นสิวผดบ่อยมากเป็นผดบ่อยมากจริงๆคือแบบน่าจะเป็นจุดๆๆไม่ใช่สิวอุดตันนะจะเป็นสิวผดซึ่งสิวผดพวกนี้มันก็เกิดได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นแบบความร้อนนะคะล้างหน้าไม่สะอาดบ้างหรือว่าแบบติดเชื้อยีสต์เชื้อราอะไรพวกนี้มันก็จะก่อให้เกิดเป็นสิวผดสิวผดเนี่ยหน้าตามันจะแตกต่างจากสิวอุดตันคือสิวผดของขวัญนะมันจะแดงๆแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีหัวมันจะดูแบบแดงๆบางทีก็คันนะคะพวกนี้ก็คือเหมือนติดเชื้อราอะไรพวกนี้แล้วซัลเฟอร์เนี่ยมันไปช่วยฆ่าเชื้อราได้ดีค่ะทุกคนแล้วก็นอกจากนั้นคือมันช่วยผลัดเซลล์ผิวได้อ่อนๆด้วยเนาะมันก็จะช่วยลดสิวอุดตันแล้วก็ลดสิวอักเสบไปได้ในตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นขวัญเลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ขวัญอะตอบโจทย์ปัญหาผิวขวัญที่ชอบเป็นสิวผดตัวนี้ขวัญจะใช้ก็คือพอกทิ้งไว้นะคะทั่วหน้าเนาะ 5-10 นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกนะคะไม่ได้ทำให้ทุกคนพอกนานกว่านั้นเลยเพราะว่ามันแรงอยู่เหมือนกันนะคือขวัญนะเคยพอกทิ้งไว้ติดกัน2วันหมายถึงว่าพอกนานอะชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ล้างแล้วอีกวันนึงก็พอกชั่วโมงนึงแล้วก็ล้างปรากฏว่าวันที่3อะหน้าลอกเป็นขุยเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือขวัญจะบอกว่ามันมีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิวอะค่อนข้างดีนะคะหรือถ้าเกิดใครอยากแต้มเฉพาะจุดใช้ cotton bud นะคะแต้มนะคะแล้วก็จิ้มเล็กๆอะบนสิวแล้วก็นอนอย่างเงี้ยได้นะคะมันก็จะช่วยทำให้สิวแห้งสิวผดดีขึ้นอะไรเงี้ยขวัญก็เลยมีติดบ้านตลอดเลยใช้ง่ายด้วยนะคะเนื้อโคลนเขาจะแบบเรียบๆเนียนๆมันก็แบบเกลี่ยง่ายด้วยล้างออกได้ง่ายไม่ได้แบบติดที่หน้าจนล้างออกยากไม่นะคะตัวนี้ล้างออกง่ายค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับของ9อย่างนะคะที่ขวัญมีติดบ้านตลอดนะส่วนใหญ่ขวัญก็จะเลือกตัวที่หาซื้อง่ายๆมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่คนเป็นสิวแบบขวัญนะชอบเนาะการดูแลผิวเป็นสิวอะบางทีเราโฟกัสแค่สิวไม่ได้ทุกคนเราต้องโฟกัสผิวแบบการดูแลแบบองค์รวมมาสุขภาพความแข็งแรงของผิวก็เป็นสิ่งที่ขวัญแนะนำให้ทุกคนดูแลด้วยนะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองดูนะคะแล้วก็ไปปรับใช้ให้เข้ากับรูทีนของตัวเองนะคะไม่ต้องซื้อตามขวัญทุกตัวก็ได้นะคะแล้วลองพิจารณาดูว่าตอนนี้ผิวหน้าเรามีปัญหาอะไรแล้วเราก็เลือกเฉพาะตัวที่แบบมันจะแก้ปัญหาผิวแล้วมาใช้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำของ9อย่างมีเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย